ซ้อมใหญ่รับใบประกาศ แม่ผอ ยิ่งรู้ว่าระดับปวส จะจบแล้วก็จาก ยิ่งอยากจะบอกอะไรอีกมากมายในการใช้ชีวิต จึงบอกเป็นภาษากลอนว่า เรือจ้างส่งข้ามดึงจนถึงฝั่ง ขอพลังแกร่งกล้ามหาศาล ให้ลูกศิษย์ได้ดีนี้ตราบนาน เป็นของขวัญตลอดไป ให้โชคดี นั่นคือสิ่งที่อยากบอกความในใจและอีกมากมายที่อยากจะบอกกับลูกเมื่อพี่ปวส ระดับอนุปริญญา วันนี้ปีนี้ข้าราชการรับเป็นจำนวนมาก ลูกๆอย่าลืมไปสอบ เพื่อความมั่นคงของชีวิต หรือใครที่มีทุนเรียน ก็ขอให้เรียนต่อจนจบปริญญาตรี ขอให้ลูกๆโชคดีค่ะ